สามศูนย์สี่หก ค่ะคุณพี่งานหนังชามัวธรรมชาติ ใบนี้จะมีสายสะพายให้สองเส้นใช้งานได้แบบสองแบบ คุณพี่จะทำเป็นงานแบบปากถ่วงเข้าไหล่ได้ แล้วก็เป็นงานแบบย่ามสะพาย cross body ก็ได้นะคะ ลุยๆ รหัส สามศูนย์สี่หก ค่ะ ใบนี้ไซส์ใหญ่เหมือนกัน หน้ากว้างของเขาค่ะจะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วครึ่งค่ะคุณพี่ สิบสาม นิ้วครึ่งความสูง สิบ นิ้วค่ะ แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่งสำหรับตัวนี้อะไหล่จะเป็นสีทองปัดนะคะ เป็นอะไหล่สีทองปัดทั้งหมดเลย หน้าตาของเขาตกแต่งด้วยหมุดแฟชั่นแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ช่องซิปด้านหน้าใช้งานได้จริงค่ะ กว้างขวางอยู่ใส่แป้งพับลิปมันลิปกลอสได้นะคะสำหรับช่องซิปด้านหน้า ตามด้วยคุณพี่ ด้านหลังช่องซิปกว้างเท่ากันเลยอ๋อขวามือของแม่ค้าอย่างนี้ใบนี้ถูกต้องนะ ใบนี้ถูกต้องนะคะ ด้านหลังค่ะช่องซิปนะคะ แป้งพับลิปมันลิปกลอสค่ะนะคะ ได้หมดเลย ซิปหลักค่ะ ด้านในสำหรับตัวนี้นะคะ ช่องใช้งานเพียบ อันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีซิปและมีช่องเพียบมากอ่ะ สายสะพายยาวหนึ่งเส้นค่ะ อุปกรณ์ของเขา ผ้าซับในค่ะสองช่อง pocket นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ นี่ ตรงกลางจะเป็นช่องโล่งนะ ตรงนี้จะเป็นถุงซิปค่ะ เป็นถุงซิปหนึ่งชั้นหนึ่งซิปค่ะ ถุงซิปค่ะนะคะ แล้วก็ สอง pocket สายค่ะคุณพี่ ถ้าเกิดคุณพี่จะสะพายเข้าไหล่นะคะ เวลาสะพายเข้าไหล่ตัวนี้ก็จะออกเป็นแนวแบบย่ำปากถ่วง สะพายเข้าไหล่นะคะ หรือคุณพี่ใส่ สายยาวลงไปเลย มีตัวเลื่อนค่ะ ใส่สายยาวไปเลย ปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อน แล้วก็สะพายเป็นแบบ cross body ทรงยามนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะอ่ะตัวนี้ ใส่พอกสาย cross body ใส่ลงไปแล้วค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ cross body ได้เลยอ่ะตามด้วยสีค่ะ สามศูนย์สี่หก ตาลค่ะ สามศูนย์สี่หก ดำนะคะ แล้วก็ สามศูนย์สี่หก แทนค่ะคุณพี่ สามสีสวยๆ